สวัสดีจ้าชาวพี่น้อง Youtube ทุกคู่ทุกคนสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้าท่าพี่น้อง
วาซาบิ
มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้อง พาน้องเนยมากินอาหาร
อย่าถ่ายลูก
<laughs> นอกบ้าน <laughs>
อีกทีก็เห็น
สาวแหล่นั่น โดนๆได้ออกมาเที่ยวให้พี่น้องก็เลยมาซื้อ ผักกาดดองแล้วก็เงาะกระป๋องลิ้นจี่กระป๋อง ไปไว้ให้น้องเนยแล้วก็น้องเนยเขาอยากกินนั่น อิหยังก่อนเนย <laughs> สิกินซูชิแม่บ่รู้จักไทพี่น้องชื่ออิหยังบุ
ซูชิ
จักชื่ออิหยัง
ลูกบอกว่ามากินซูชิ
สาวแหล่เคยกินตั้งแต่อยู่บ้านเฮาแหมไทพี่น้องอยู่อั่นอุดรน่ะ ก้อนละ5 บาทตามตลาดนัดนั่นแหม มาอยู่นอร์เวย์สาวแหล่บ่เคยกินดอกไทพี่น้อง
โอ้ยวาซาบิ
<laughs> น้องเนยเขาก็ได้กินตั้งแต่อยู่อุดรเนาะตอนอยู่ไทย มานั่นนอร์เวย์เขาบ่ได้กินจักเทื่อเขาเลยอยาก สาวแหล่ก็เลยพาลูกมาซื้อไทพี่น้อง
ปวดหัว
สาวแหล่เข้าร้านอาหารไทยได้อิหยังแหน่ไทพี่น้อง ลิ้นจี่กระป๋องจ๊ะเอ๋น้องเอลิน่า
ลูกลงกินวาซาบิแล้วปวดหัวเลย
แล้วก็ โอ๊ย <laughs> ขนมเละเบิดแล้วไทพี่น้องเหลือแต่ ห่อเปล่า <laughs> ผักกาดดอง กินกับต้มข้าวนะไทพี่น้องค่อยแซ่บ มามาไทพี่น้อง มากินซูชินำกัน <laughs>
กินวาซาบิ
โอ๊ยจู้น้องเอลิน่า
ลูกกินไข่ปลาเปิดแล้ว
เออไทพี่น้องเบิ่งหน้าสาวแหล่หม้องนี้ฮอดก็บ่เซาแหมไทพี่น้องเป็นตาขี้เดียดเนาะ เพราะว่าหยังติเพราะว่านั่นตอนนั้นสาวแหล่อยู่บ้านน่ะ กับพ่อน้องเอลิน่า <laughs> สาวแหล่ตากแต่แดดบัดทีนี้แดดมันก็เลยไหม้สาวแหล่บ่ได้ทาครีมบัดทีนี้มันเลยบ่เซาแหมไทพี่น้องเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิเซาเหรอเป็นด่างๆซั้นล่ะ <laughs> เบิ่งแล้วเป็นตาขี้เดียดเนาะ <laughs> มาซะไทพี่น้องมามามากินซูชินำกัน
เอ้ยอย่าถ่ายลูก ลูกเอามากล่อง
ซูชิอิหยังปลาซาบิ
ปลาแซลมอน
โอ้ปลาแซลมอน <laughs> ลาวเขาบอกไทพี่น้องสาวแหล่ปลาซาบิว่าซั่นเดะ
อ่า
<laughs> ปลาแซลมอนนะน้องเนยบอก <laughs>
อร่อย
อร่อยว่าซั่น สาวแหล่ใช้มือเลยไทพี่น้อง ด้วยอันนี้ก่อนอันอิหยังก่อนนี่
วาซาบิตัวนั้นมันสิกินอยู่สิ
อันที่มัน
เอาจิ้มอันนี้น้ำจิ้มอันนี้น้ำ
กินได้แล้วที่มันขึ้นอั่นหัวสมองขึ้นหูดังอะไทพี่น้อง
เมียนกินเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ขึ้นเลยจีดเลย
อืม
เป็นยังไงแม่
เว้าไทยได้เด้อพี่น้อง คำใหญ่ตาสวด <chuckles>
อ๋อ
เนื้อปลาแซลมอน นุ่ม หวานมันให้พี่น้องแซ่บ มาเด้อถ้าพี่น้องมากินนำกันเนาะแซ่บๆ กินคำเมื่อกี้นี่จนตาสวดให้พี่น้อง
เบิ่งเบิ่งแม่ถ่ายรูปกินนะ
<chuckles>
รูปสิ เอ้ย
ใส่มือเลยลูก น้องเนย <chuckles> กินอีกจักคำกันให้พี่น้อง อืม <coughs> อ๋อ คำนี้น้ำตาไหลเลยเด้พี่น้อง
มื้อนั้นมื้อที่เราไปกินอยู่เซเซนนี่เด้ อีแม่เราจำตั้งว่าบักหลาย
<chuckles>
โอ้สุดท้ายน้ำตาไหลเลย
คำนี้สาวแหล่น้ำตาไหลเลยเด้อพี่น้อง <chuckles>
แต่ละคำกินแซ่บหลายจนไห้
ต้วยคำ ต้วยคำใหญ่เลย <chuckles> ลืมข้าววันบ่องปลาแดก <chuckles> ก็เลยต้วยเอา <chuckles> ขึ้นสมองขึ้นหูดังเลยเด้อพี่น้อง ข้าวมันก็คือข้าวเหนียวเนาะไทพี่น้อง สาวแหล่ก็ต้วยนั่น
กินไหม
อิหยังก่อนนี่ลูก <chuckles>
แล้วก็บิ แล้วก็บิ
ต้วยอันนั้นปลาซาบิ หรือว่าบ่องปลาแดกไทพี่น้อง ขึ้นฮอดหูดังขึ้นโลดน้ำตาแตกยาวโลด <chuckles>
เอากินให้แม่เลย
กินทำไมลูก
บ่ลูกจะกินอันนี้ นี่เพิ่ง
อันนี้มันอิหยังนี่ไทพี่น้อง ขิง ขิงดอง ดองขิงเหรอ <chuckles> อ้าว ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากให้พี่น้อง กดแชร์กดไลค์กด Subscribe สาวแหล่นี่ด้วยจ้ะเพื่อสาวแหล่สิได้มีแรงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป โอ้
เห็นหัวแล้ว
เพิ่งมาตอมมันโทรศัพท์สาวแหล่ให้พี่น้อง <chuckles> อย่าลืมนะจ้าให้พี่น้องกดแชร์กดไลค์ เอาตะไคร้มาปักไว้หน้าบ้านให้สาวแหล่นี่เด้อให้พี่น้อง <laughs> สาวแหล่สิได้มีสิ แฮงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า น้องเอลิน่าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ
<laughs> จ้าน้องเนย